Stay frosty.
อื้อหือ สกู โดนบล็อกไปเต็มเลย
Grenade out.
อืม
Flashbang. Laying down smoke.
อื้อหือ
Laying down smoke. Deploying flashbang.
Bomb has been planted.
Throwing flashbang.
เฮ้ยไม่ทันสัตว์เอ้ย
On. Smoke. Deploying flashbang.
มันโดนกูได้ยังไงวะมุมเนี้ย
Flashbang. Throwing fire. Throwing smoke.
อุ้ยยาฮูเม้มปากตั้งนาน
Incendiary. Grenade out. Smoke. Laying down smoke. Grenade out. Throwing a grenade.
โอ้
Smoke.
Deploying flashbang. Grenade out. Throwing fire. Flashbang.
ไม่มี
Counter-terrorists win. We're really laying into them. Throwing a grenade. Grenade. Throwing fire. Throwing flashbang.
ไม่อย่าขวางดิ ไปบีดิเพื่อนบีปอมอยู่นู่น
Flashbang. Deploying flashbang. Throwing smoke. Nice.
เยี่ยว ระบบไม่ค่อยเป็นนะด่านเนี้ย ตามเพื่อนไปแล้วกัน เดินกันแบบลุ่มล่ำลุ่มล่ำลุ่มล่ำ เอาเฮียกดพิษ บอม เฮ้ยโทษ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 
We're on a real man.
ไม่เห็นมันจะมีเลย อืม คนโลกเลย เฮ้ย เกือบแล้วเกือบไม่ได้เกือบไม่ตายแล้ว สวยค่ะ ไปเลยไปเลยพวก sniper ไปเลยกูออกไปเดี๋ยวกูโดนยิง โฮโฮไว้ก่อนบ้างไหมเพื่อนโฮอุ้ยกระตุกอะไรวะ โอ้อย่าบอกว่าหลุดอีกแล้วนะกูโกรธจริงนะเนี่ย โอ้ my god
Let's roll.
โอ้เซิร์ฟแม่งโคตรเฮงซวยเลย I'm planting the bomb โอ้ยโอ้ยหลังเข้าโอ้ยหลังเข้า เก็บ bomb แล้ว plant เร็วๆลูก มึงช่วยแบบว่าดูกันหน่อยได้ไหมว่า สวยงามครับ โอกาสจบมีสูงแล้วครับ อยู่ทางนั้นแหละไอ้บอดมอ ใช่ปะวะน่าใช่นะ เพื่อนเพื่อน บอดมอมึงไม่เข้าไม่ได้เล่นแล้วนะมึงจบแล้วนะ เย้ ได้ไปฉี่แล้วลูก